วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
เฮ้ย น่ารักเหมือนกันว่ะ
มองอะไร
อ้าวเปล่า ไม่ได้มองอะไร ก็ เราไม่เคยเห็น ผมไม่เคยเห็นคุณเป็นแบบเนี้ย
แล้วนี่มาทำไมอ่ะ รีบมาคุยอะไรหรอ แล้วขี่มอไซค์มาไม่เจ็บแผลหรือไง
ก็ ลืมเจ็บแผลไปแล้วอ่ะ คือ ผมรู้สึกไม่ดีกับเรื่องที่เกิดขึ้นอ่ะ ผมอยากมาขอโทษคุณอ่ะ
ขอโทษเรื่อง
ก็ ทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละที่ ผมเคยพูดไม่ดีไปกับคุณ ทำไม่ดีไปกับคุณอ่ะ ผมรู้สึกแย่ที่ทำไปแบบนั้นอ่ะ เฮ้ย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 
โอ๊ย อะไรเนี่ย
จะหาเรื่องซะก่อนอีกนะ
เออ ไม่เป็นไรหรอก ก็นายไม่รู้เนี่ยว่าฉันเป็นผู้หญิงอ่ะ และฉันก็ต้องขอโทษด้วยที่โกหกนาย ก็ถือว่าหายกันไปแล้วกันเนาะ
เออก็ หากันไปแล้วกันเนาะ ไม่คิดอะไรก็ดีแล้ว ก็ดีแล้วอ่ะที่คุณไม่โกรธผมอ่ะ
คุณกับผมอะไร เรียกซะมีสเปซเชีย
ก็มันทำตัวไม่ถูกอ่ะไม่รู้จะเรียกไงเหมือนกันน่ะ
ก็เรียกแบบเดิมมาแหละ คุณกับผมเรียกแล้วมันแปลกๆอ่ะ ก็ มันดูเหมือนไม่ใช่นายอะ
เออก็ได้ เราก็ไม่ชินเหมือนกันน่ะ แต่ ตอนรู้เรื่องอ่ะเราตกใจมากเลยนะ คือที่ผ่านมาเราก็ไปไหนมาไหนด้วยกันน่ะ แบบ เราทั้งซ้อนมอไซค์กัน บางที นมนายก็มาบี้หลังเราอะ เรา กอดกันด้วย ไหนจะจูบกันอีกเราก็ ค้างคืนด้วยกันน่ะแล้วคืนนั้นเราก็ โชว์หน่อยให้เธอดูอีกอะ ตอนแรกอะเราคิดว่าเราจะเบี่ยงเบนซะอีก
เบี่ยงเบนอะไร
ก็เบี่ยงเบนไม่ชอบผู้ชายไง แต่ก็ดีแล้วที่แสนเป็นผู้หญิงอะ
เดี๋ยวนะ ชอบผู้ชายเหรอ นี่แปลว่านายชอบฉัน เฮ้ย นายชอบฉันเหรอ
ฮะนี่ เราชอบเธอเหรอ
ก็นายเพิ่งบอกไปเมื่อกี้
เอ้ย เมื่อกี้บอกไปแล้วนี่หว่า เฮ้ย บอกไปแล้ว
สิน นี่นายชอบฉันเหรอ
คือ เรา
ตกลงไม่ชอบพี่แล้วเหรอ
สวัสดีครับพี่ทิพย์
สวัสดีจ้ะ เปลี่ยนใจมาชอบลูกสาวพี่แทนแล้วใช่ไหม
ผมไม่รู้อะครับว่าแสนเป็นลูกพี่ทิพย์อะ
อ่ะก็ตอนนี้รู้แล้วรู้สึกไงล่ะ
นี่นายอย่ามายุ่งกับแม่ฉันนะ
เปล่าเรายังไม่ได้อะไรกับ แม่เธอเลย
สินเขาไม่ได้อะไรกับแม่เลย แต่เขาอะชอบแสนไง จริงๆแล้วชอบตั้งแต่แรกหรือเปล่าอะฮะแต่ไม่รู้ตัว และแสนน่ะชอบเขาหรือเปล่า
แม่ไม่ต้องมาชงเขาให้แสนเลยนะ
พี่แสนยังชงพ่อให้แม่เลย
เอา
ถ้าชอบดูละครเรื่องนี้ดูได้ที่ oneD หรือ www.oned.net แอปเดียวที่รวมละคร ซีรีส์ วาไรตี้ จากช่องวัน 31 และ GMM25 และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น GMMTV และ Change ดูฟรีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้ กดข้างล่างเลยครับ